ไก่รุ่น กรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง เอาลงจากกรงตะแกรงลงมากรงพื้น ไม่กี่วันเองนะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์ประมาณ สี่ห้า วันนี้เอง นะครับ ก็ฟอร์มก็เริ่มมา ฟอร์มก็เริ่มมาหลายตัว ตัวผู้สามตัวนะ แต่ว่าตัวแดงแดงคุมฝูง คุมฝูง แต่ว่ามีตำหนิตรงหางเอียงนิดนึง ตัวเมียก็สวยหลายตัวครับ ฟอร์มโอเคใช้ได้ทุกตัวเลยกรงนี้ นะครับ ฟอร์มดีทุกตัว ฝากติดตามด้วยนะครับ ซารามอครับ ไก่ สายพันธุ์ที่เล็กที่สุดจากประเทศมาเลเซีย ท่านใดสนใจก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้ทาง Facebook ก็ Facebook ชื่อซารามอเขียวชุมแพนะครับ แล้วก็ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง ห้า หก ครับ